สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ Chem Delivery จะมาบอกถึงเทคนิคของการดุลสมการ Redox กันครับ Conception ในเรื่องของการดุลสมการ Redox นะครับ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเคมีไฟฟ้านะครับ ซึ่งหลักสูตรใหม่นะครับน้องๆนักเรียนจะได้เรียนกันเมื่อตอนอยู่ม ห้า นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการดุลสมการ Redox นะครับ ความรู้พื้นฐานที่จะเรียนเรื่องนี้ให้รู้เรื่องนั้นจำเป็นอย่างมากเลยที่ทุกคนจะต้องเข้าใจในส่วนของการหาเลขออกซิเดชันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของนิยามคำศัพท์ของคำว่า reducing agent หรือ oxidizing agent หรือแม้กระทั่งคำว่าปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา oxidation ทุกคนจะต้องแม่นเรื่องนี้มาก่อนนะครับ ถึงจะทำเรื่องของการดุลสมการ redox ได้อย่างคล่องนะครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ การดุลสมการ redox ที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกันนะครับ part แรกนะครับ จะพูดถึงการดุลสมการด้วยวิธีเลข oxidation part ที่สองนะครับ เราจะพูดถึงการดุลสมการ redox ด้วยวิธีการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยานะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูวิธีแรกกันเลยครับ วิธีแรกที่จะพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือการดุลสมการ redox ด้วยวิธีเลข oxidation นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับมีสารมาให้ทั้งหมด ห้า สารด้วยกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าการดุลด้วยวิธีนี้ทำกันยังไงบ้างนะครับ สารที่ให้มาครับ อันดับแรกต้องสังเกตก่อนว่า การเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชันน่าจะเกิดขึ้นกับธาตุใด ข้อสังเกตครับ ถ้าในปฏิกิริยานั้นมีธาตุอิสระอยู่ นั่นแสดงว่าในปฏิกิริยานั้นมีโอกาสน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันซึ่งธาตุอิสระสำหรับข้อนี้นะครับได้แก่ซัลเฟอร์ครับ คือซัลเฟอร์ตัวหลังสุดนะครับซัลเฟอร์ตัวนี้ธาตุอิสระเราบอกว่ามีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์ครับ ต่อไปเรามาดูที่ซัลเฟอร์ข้างหน้านะครับซัลเฟอร์ข้างหน้าตัวนี้ครับไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับไฮโดรเจนนะครับเมื่อมันเกิดพันธะกับกลุ่มของอะโลหะนะครับไฮโดรเจนส่วนใหญ่จะมี ประจุเป็นหรือเลขออกซิเดชันนะครับเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซัลเฟอร์ตัวนี้ครับจะมีเลขออกซิเดชันเป็นค่าลบ นั่นแสดงว่าซัลเฟอร์อยู่หมู่หกนะครับเลขออกซิเดชันจะเป็น ลบสองครับ นักเรียนดูการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับของซัลเฟอร์นะครับจากลบสองกลายไปเป็นศูนย์นะครับจากลบสองกลายไปเป็นศูนย์นั่นแสดงว่าซัลเฟอร์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ความเป็นลบหายไปใช่ไหมครับแสดงว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างซัลเฟอร์ลบสองกลายไปเป็นซัลเฟอร์ศูนย์คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันคือการนำเอาอิเล็กตรอนออกไปนะครับนำอิเล็กตรอนออกไปสองตัวนั่นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ เท่ากับสองนะครับ ถัดไปธาตุที่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับ วิธีการคิดคือนักเรียนพยายามตัดออกซิเจนกับไฮโดรเจนออกไปก่อนนะครับ เอาค่อยเอามาคิดทีหลังนะครับ ธาตุที่น่าสนใจสำหรับปฏิกิริยานี้ก็คือซัลเฟอร์กับไนโตรเจน ซัลเฟอร์เราหาไปแล้ว ถัดไปเรามาหาไนโตรเจนกันครับ ไนโตรเจนครับลูก ตัวนี้จะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ ออกซิเจนนะครับ ลบสอง สามตัวก็เป็นลบหก ถูกไหมครับ ไฮโดรเจนบวกหนึ่ง ดังนั้นลบหกกับบวกหนึ่งเหลือลบห้า ดังนั้น ทั้งหมดของโมเลกุลตรงนี้นะครับ ต้องเลขออกซิเดชันรวมเป็นศูนย์ ไนโตรเจนจึงมีเลขออกซิเดชันเป็น บวกห้าครับ ถัดไปออกซิเจน ตัวนี้ลบสอง สองตัวลบสี่ ไนโตรเจนต้องเป็น บวกสี่ครับ การเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันจากบวกห้ากลายเป็นบวกสี่ครับ แสดงว่าต้องเกิดปฏิกิริยา reduction ขึ้นครับ reduction คือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนเข้ามา ซึ่งบวกห้าไปเป็นบวกสี่นั้นจะรับอิเล็กตรอนเข้ามาอยู่หนึ่งอิเล็กตรอนครับ ทีนี้เราจะดุลสมการ redox ยังไงจากการทำ จากการเขียนการเปลี่ยนแปลงอิเล็กตรอนไปแล้วนะครับลำดับถัดไปทุกคนจะต้องทำให้เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนเท่ากัน ตอนนี้การถ่ายโอนอิเล็กตรอนไม่เท่ากันสังเกตว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอนออกไปสองตัว แต่ปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอนเข้ามาแค่หนึ่งตัวนะครับ นั่นแสดงว่าเกิดการถ่ายโอนที่ไม่สมดุลกันหรือไม่เท่ากันนั่นเองครับ วิธีการถัดไปทุกคนจะต้องทำให้เกิดการถ่ายโอนเท่ากัน โดยวิธีการคือจะเปลี่ยนจากปฏิกิริยา reduction จากหนึ่ง เกิดการถ่ายโอนเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้เท่ากับสองครับ โดยการคูณสองเข้าไปครับ เมื่อคูณสองเข้าไปแล้วการถ่ายโอนก็จะเท่ากับสอง ซึ่งจะถ่ายโอนเท่ากับปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขสองที่เราคูณเข้าไปนะครับ ให้เราเอามาใส่ตรงนี้ครับ ในปฏิกิริยาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือที่เราคูณเข้าไปนะครับ ดังนั้นเราคูณสองเข้าไป เราก็ต้องใส่สองเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นหลังจากที่เราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปดูซิว่า ลำดับถัดไปออกซิเจนเท่ากันหรือเปล่านะครับ ออกซิเจนทั้งสองข้างเท่ากันไหม ฝั่งซ้ายมือนะครับของปฏิกิริยาออกซิเจนนะครับเท่ากับหกอะตอม ฝั่งขวามือออกซิเจนเท่ากับ ห้าอะตอมครับ ออกซิเจนเท่ากับห้าอะตอม ออกซิเจนเท่ากับห้าอะตอม ดังนั้นการที่จะทำให้มันเท่ากันนั้นเราจะทำยังไงครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือนักเรียนสังเกตดูไหมครับตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้เราดุลสมการไปแล้วใช่ไหมครับ ในเมื่อออกซิเจนฝั่งซ้ายมือมีหกอะตอม ฝั่งขวามือมีแค่เท่าไหร่ครับ มีแค่ห้าอะตอม ตำแหน่งนี้ยังไม่ถูกดุลเข้าไปใช่ไหมครับ เราจะต้องดุลสมการโดยการเติมเลขอะไรเข้าไปทำให้ออกซิเจนมันเท่ากันครับ เติมเลขสองเข้าไปครับ เมื่อเราเติมสองเข้าไปออกซิเจนฝั่งซ้ายมีหกอะตอมฝั่งขวาก็มีหกอะตอมเท่ากันแล้วนะครับลำดับถัดไปเช็คไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนเท่ากันไหมครับฝั่งซ้ายมีไฮโดรเจนเท่ากับสองบวกสองเป็นสี่ครับ ฝั่งขวามือของสมการสองกับสองตรงนี้เป็นสี่ครับเพราะฉะนั้นจำนวนไฮโดรเจนเท่ากันครับทีนี้ไฮโดรเจนเช็คแล้ว ออกซิเจนเช็คแล้วเรามาดูธาตุอื่นๆครับไนโตรเจนเท่าไหมครับไนโตรเจนมีสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีสองเท่ากันแล้วซัลเฟอร์ครับฝั่งซ้ายมีหนึ่ง ฝั่งขวามีหนึ่งเท่ากันแล้วนั่นแสดงว่าถ้าเราเช็คแบบนี้ได้ แสดงว่าสมการนี้ดุลได้ถูกต้องแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันครับ ตัวอย่างที่สองนี้โจทย์จะค่อนข้างยาวนะครับโจทย์ค่อนข้างยาวนะครับเรามาดูกันครับ step แรกให้เราดูที่ว่ามีธาตุอิสระอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีพุ่งไปหาธาตุนั้นก่อนซึ่งธาตุอิสระก็คืออะไรครับ อาร์เซนิก อาร์เซนิกตัวนี้ธาตุอิสระเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะครับอาร์เซนิกตัวหลังครับทุกคนครับ ออกซิเจนครับออกซิเจน หนึ่งอะตอมมันสองลบถูกไหมครับมันมีทั้งหมดสี่อะตอมก็ต้องเป็น แปดลบถูกไหมครับสี่อะตอมคือแปดลบ แต่ไอออนทั้งหมดนี้ไอออนทั้งหมดนี้นะครับรวมแล้วต้องมีเลขออกซิเดชันรวมกลายเป็นลบสามในเมื่อออกซิเจนสี่อะตอมกลายเป็นแปดลบนะครับแปดลบไปรวมกับอะไรแล้วกลายไปเป็นลบสามนั่นแสดงว่าตัวอาร์เซนิกนะครับจะต้องเป็นบวกห้าครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากศูนย์กลายไปเป็นบวกห้าครับเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ ออกซิเดชันเท่ากับห้าครับทุกคนครับถัดไปธาตุที่เราน่าจะเล็งถัดไปก็คือไม่ใช่ออกซิเจนไม่ใช่ไฮโดรเจนครับนั่นก็คือไนโตรเจนครับ ไนโตรเจนตัวที่อยู่ด้านซ้ายของสมการนะครับ มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกห้าครับตรงนี้ทุกคนต้องคิดให้ไวนะครับ ถึงบอกว่าต้องมีความรู้เดิมมาก่อนนะออกซิเจนตัวหลังนะครับตัวนี้เท่ากับบวกสองครับ ซึ่งบวกห้ากลายไปเป็นบวกสองครับจะต้องเกิดปฏิกิริยา reduction ครับ reduction จากห้าไปสองคือเกิดการ reduction ไปสามครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของ reduction เท่ากับสามการเปลี่ยนแปลงของ oxidation เท่ากับ ห้าครับซึ่งตอนนี้การเปลี่ยนแปลงมันไม่เท่ากันถูกไหมครับ วิธีการที่จะทำให้มันเท่ากันก็คือเราต้องใช้วิธีการคูณร่วมน้อยซึ่งห้ากับสามคอรนอของมันก็คือสิบห้าครับดังนั้นเราจะคูณ สาม สำหรับปฏิกิริยา oxidation นะครับคูณสามเข้าไปครับกลายไปเป็น สิบห้า ครับ สาม ที่เราคูณเข้าไปเติมหน้าอาร์เซนิกครับ เติมเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะครับ ถัดไปครับ สาม ตัวนี้ครับ reduction เท่ากับ สาม ครับ เราจะคูณ ห้า เข้าไปครับ กลายเป็น สิบห้า ดังนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงของ oxidation reduction เท่ากันนะครับ ห้า ที่เราคูณเข้าไปเราต้องมาเติม หน้า ไนเตรตไอออนนะครับ กับไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับ เติมเข้าไปครับ เมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ step ถัดไปให้ทุกคนไปดูออกซิเจนครับ ออกซิเจนฝั่งซ้ายมือนะครับ มีทั้งหมดกี่อะตอมครับลูก ห้า คูณ สาม กลายเป็น สิบห้า สิบห้า บวกอีก หนึ่ง ตรงนี้กลายไปเป็น สิบหก นะครับ ฝั่งซ้ายมือออกซิเจนเท่ากับ สิบหก ครับ ฝั่งขวามือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สาม สี่ เป็น สิบสอง สาม สี่ เป็น สิบสอง สิบสอง บวก ห้า กลายเป็น สิบเจ็ด ถูกไหมครับ สิบสอง บวก ห้า กลายไปเป็น สิบเจ็ด แน่นอนครับ ตำแหน่งนี้ถูกดุลไปแล้ว ตำแหน่งนี้ถูกดุลไปแล้ว และตำแหน่งนี้ก็ถูกดุลไปแล้ว สำหรับตำแหน่งที่มีออกซิเจน ตำแหน่งนี้ยังไม่ได้ถูกดุล ซึ่งฝั่งซ้ายนี่ครับมีออกซิเจนเท่ากับ สิบหก ฝั่งขวามีออกซิเจนเท่ากับ สิบเจ็ด แสดงว่าเราต้องเติม สอง หน้าน้ำครับ เพื่อทำให้จำนวนของออกซิเจนเท่ากัน ลองดูนะ สาม ห้า สิบห้า บวก สอง กลายเป็น สิบเจ็ด สาม สี่ สิบสอง บวก ห้า กลายไปเป็น สิบเจ็ด นั่นแสดงว่าออกซิเจนเท่าแล้วครับ ถ้าออกซิเจนเท่าลำดับถัดไปไปเช็คไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนครับ วิธีการดูก็คือฝั่งซ้ายมือมีไฮโดรเจนแค่ สี่ อะตอมครับ ฝั่งขวามือมีไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับ อะตอมเดียวก็คือตำแหน่งของโปรตอนถูกไหมครับนั้นถ้าฝั่งซ้ายมือมีทั้งหมด สี่ อะตอม ฝั่งขวามือตรงนี้เราต้องเติม สี่ เข้าไปหน้า ของหน้าของไฮโดรเจนไอออนนะครับ หน้าหรือหน้าของโปรตอนเนาะ นั่นแสดงว่าตรงนี้ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ สมการที่ดุลออกมาได้ก็จะเป็นในลักษณะ ที่ว่า สาม ต่อ ห้า ต่อ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า และต่อ สี่ นะครับ ซึ่งตัวเลขที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ สามารถทำได้นะครับ แต่ตัวเลขที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อัตราส่วนที่แสดงอยู่ตรงนี้ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาก็คือ สาม ต่อ ห้า ต่อ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า และต่อ สี่ นั่นเองนะครับ เราจะมาสรุปวิธีการดุลสมการกันครับลูก วิธีแรกครับ วิธีที่หนึ่งครับ หนึ่ง หาการเปลี่ยนแปลงครับ หาการเปลี่ยนแปลงสำหรับปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ และปฏิกิริยา reduction เมื่อนักเรียนหาการเปลี่ยนแปลงได้แล้วนักเรียนนักเรียนจะต้อง step ถัดไปก็คือทำให้เกิด การถ่ายโอนอิเล็กตรอนมันเท่ากัน ทำการถ่ายโอน อิเล็กตรอน ให้เท่ากันโดยการคูณตัวเลขเข้าไปใช่ไหมครับโดยตัวเลขที่เราคูณเข้าไปอย่าลืมไปคูณใส่ในสมการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยนะครับ step ถัดไปนะครับ ให้เราดุลออกซิเจนครับ ดุลออกซิเจนนะครับสำหรับปฏิกิริยาที่ไม่มีน้ำมาให้นะครับในการดุลออกซิเจนต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยแต่ถ้ามีน้ำเข้าไปแล้วก็ไปเช็คว่าตำแหน่งไหนมีน้ำแล้วก็ดูน้ำนะครับว่ามันเท่ากันหรือยังดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำ ทำไมต้องเติมน้ำด้วยครับเพราะว่าน้ำมันมีออกซิเจนอยู่นะครับดังนั้นเราจะดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำเข้าไปถัดไปเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปนะครับจะทำให้มีโปรตอนหรือจะทำให้มีพวกอะตอมของไฮโดรเจนขึ้นมาเพิ่ม step ถัดไปเราจะต้อง ดุลไฮโดรเจนโดย การเติม โปรตอนนะครับสำหรับปฏิกิริยาที่มีโปรตอนอยู่แล้วที่ปรากฏอยู่ในสมการตั้งแต่แรกก็ไปดุลได้เลยแต่สำหรับปฏิกิริยาที่ไม่มีโปรตอน มาแล้วต้องเติมเข้าไปนะครับ step ที่สี่ครับ step ที่สี่ครับ หลังจากที่เราดุลไฮโดรเจนเสร็จแล้วนะครับไปดุลธาตุอื่นๆครับ ดุลนะครับ ดุลธาตุอื่นๆคำว่าธาตุอื่นๆที่ว่านี้ก็คือธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนไม่ใช่ไฮโดรเจนก็คือธาตุอื่นๆทั้งหมดที่มีอยู่ในปฏิกิริยานะครับ step ที่ห้าครับให้นักเรียนลองเช็ค เช็คที่ว่านี้ก็คือเช็คจำนวนอะตอมทั้งหมดทั้งซ้ายและขวานะครับว่าเท่ากันหรือเปล่า เช็คจำนวนอะตอม ซ้ายขวานะครับว่าเท่ากันไหม step ที่หกนะครับอันนี้ ถ้า สามารถตัดทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ใช้คำว่าถ้านะครับ ตัดทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำครับ อัตราส่วน อย่างต่ำนะครับให้ทำด้วยนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องตะบี้ตะบันหรือว่า จะทำให้ได้นะครับเนาะอ่ะทีนี้มีตัวอย่างให้ดูอีกสองตัวอย่างครับเรามาลองทำกันนะครับ อ่ะ ข้อนี้ครับ ข้อนี้สังเกตเห็นว่าจะมีโปรตอนกับน้ำปรากฏอยู่ให้แล้วนะครับเราไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปสำหรับการดุลออกซิเจนและก็ไฮโดรเจนนะครับเพราะมันมีปรากฏอยู่ให้แล้วให้เราดุลได้เลยแต่ถ้ามันไม่มีให้เราเติมเข้าไปสำหรับการดุลออกซิเจนและไฮโดรเจนนะครับทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยครับ step แรก ข้อนี้สังเกตง่ายเลยครับ มีธาตุอิสระอยู่ครับก็คือ copper ศูนย์กลายไปเป็น ลบสอง ศูนย์กลายไปเป็นบวกสองโทษทีครับศูนย์กลายไปเป็น บวกสอง ตรงนี้ครับเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ ปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ จ่ายอิเล็กตรอนออกไปถึงกลายไปเป็นบวก oxidation เท่ากับ สอง ครับ step ถัดไปให้เราไปดูไนโตรเจนครับไนโตรเจนตัวซ้ายมีประจุเป็นบวกห้าตัวขวามีประจุเป็นบวกสองครับ ห้ากับสองเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสามครับ reduction ครับ reduction เท่ากับสามครับแต่การถ่ายโอนอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน oxidation เท่ากับสอง reduction เท่ากับสามนะครับเราจะต้องคูณสามครับในปฏิกิริยา oxidation ให้เท่ากับหกดังนั้นสามให้เราคูณเข้าไปเติมหน้า copper กับ copper สองบวกนะครับ step ถัดไปก็คือคูณสองเข้าในปฏิกิริยา reduction ทำให้การถ่ายโอนเท่ากับหกนะครับสองที่เราคูณเข้าไปครับเติมสองหน้าไนเตรตไอออนกับเติมสองหน้าไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับหลังจากที่ทำแบบนี้ได้แล้ว step ถัดไปให้ดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำซึ่งน้ำมีอยู่แล้วไม่ต้องเติมเพียงแค่ดุลเฉยๆนะครับฝั่งซ้ายมือมีออกซิเจนเท่ากับหกอะตอมฝั่งขวามือมีออกซิเจนเท่ากับสองบวกหนึ่งกลายเป็นสามใช่ไหมครับสองบวกหนึ่งกลายเป็นสามฝั่งซ้ายมีหกฝั่งขวามีเพียงแค่สามนะครับดังนั้นถ้ามันจะเท่ากับหกนะครับถ้ามันจะเท่ากับหกตรงนี้ต้องใส่เลขสี่เข้าไปครับใส่เลขสี่เข้าไปนะตรงนี้มีสอง สองบวกสี่กลายไปเป็นหกนะครับฉะนั้นออกซิเจนเท่าแล้ว step ถัดไปให้ดุลไฮโดรเจนไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีหนึ่งฝั่งขวามีแปดครับดังนั้นถ้ามันจะเท่ากันฝั่งซ้ายตรงนี้ต้องเติมเลขแปดเข้าไปต้องเติมเลขแปดเข้าไปนะครับถัดไปไปดูธาตุอื่นๆธาตุอื่นๆที่ว่านี้ก็คือ copper นะครับ copper เท่าไหมครับ copper มีสามฝั่งซ้าย copper มีสามฝั่งขวาเท่ากันแล้วไนโตรเจนมีสองไนโตรเจนมีสองเท่ากันแล้วไฮโดรเจนกับออกซิเจนเราเพิ่งดูดมาเมื่อสักครู่เท่ากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับข้อนี้นะครับคำตอบก็คือสามต่อแปดต่อสองต่อสามต่อสองและต่อสี่ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับข้อนี้ตอบได้เลยครับและข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับได้แก่ข้อนี้ครับทันทันแทนธาตุที่เราต้องมุ่งไปนั่นก็คือธาตุซัลเฟอร์เพราะมันเป็นธาตุอิสระครับเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ครับฝั่งสารตั้งต้นเลขออกซิเดชันของซัลเฟอร์ปรากฏอยู่แล้วเท่ากับประจุที่แสดงอยู่นั่นก็คือลบสองนะครับจากลบสองกลายไปเป็นศูนย์ครับลบสองกลายไปเป็นศูนย์เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ Oxidation ไปสองตัวนะครับ อีกหนึ่งธาตุที่ควรจะให้ความสนใจนะครับในการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation นั่นก็คือธาตุโลหะ transition ครับ ตัวหน้าแมงกานีส เอ็ม เอ็น แมงกานีสมีเลข oxidation เท่ากับบวกเจ็ดครับ ตัวหลังมีเลข oxidation เท่ากับประจุที่แสดงอยู่คือบวกสองครับ บวกเจ็ดกลายไปเป็นบวกสองเกิดปฏิกิริยา reduction ครับ reduction reduction ไปเท่ากับห้าครับสองกับห้าเกิดการถ่ายโอนไม่เท่ากัน การที่มันจะเท่ากันได้ก็ต้องทำให้มันเท่ากัน โดยการคูณร่วมน้อยเข้าไป นั่นก็คือหาคอรนอครับสองคูณห้ากลายเป็นสิบ ห้าที่คูณเข้าไป เติมเข้าไปครับ เติมห้าและเติมห้าครับ ขอเปลี่ยนสีปากกานะครับ สีไม่ชัด เติมห้า เติมห้า ส่วนห้าตรงนี้ครับ คูณสองทำให้เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกลายไปเป็นสิบนะครับสองที่เราคูณเข้าไปครับ เติมสองครับ และเติมสองครับ สเต็ปถัดไปเมื่อทำแบบนี้ได้ให้ดูออกซิเจนครับ ออกซิเจนฝั่งซ้ายมีสี่ สองเป็นแปดครับ ฝั่งขวามีหนึ่งครับ มันจะเท่ากันได้ เราจะต้องเติมอะไรครับ เติมแปดสิครับ เติมแปดถูกไหมครับ ออกซิเจนก็เท่ากันแล้ว ไฮโดรเจนล่ะครับ ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีหนึ่ง ฝั่งขวามีเท่าไหร่ครับ ฝั่งขวามีแปด สอง สิบหก ดังนั้นไฮโดรเจนตรงนี้ต้องเติม สิบหก เข้าไปครับ ต้องเติมสิบหก เข้าไป โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้ไปดูธาตุอื่นๆ ธาตุอื่นๆที่ว่านี้ก็คือแมงกานีสแล้วก็ซัลเฟอร์ แมงกานีสฝั่งซ้ายสอง ฝั่งขวาสอง เท่ากัน ซัลเฟอร์ฝั่งซ้ายห้า ฝั่งขวาก็ห้าเท่ากันนะครับ ถ้าอยากชัวร์กว่านี้ ถ้าอยากชัวร์กว่านี้ให้ลองเช็คประจุครับ ประจุก็คือไอออนที่มันปรากฏอยู่ครับ นักเรียนสังเกตดูนะ ตัวนี้ครับ สารนี้อ่านว่าเปอร์แมงกาเนตไอออน ถ้าหนึ่งไอออนของเปอร์แมงกาเนตจะเท่ากับลบหนึ่ง แต่ตรงนี้มันมีอยู่สองไอออนถูกไหมครับสองเปอร์แมงกาเนต ประจุรวมตรงนี้กลายเป็นลบสองถูกไหมครับ ลบสองมาเช็คความเป็นลบตัวนี้ซัลเฟอร์ไอออนหนึ่งตัวของซัลเฟอร์มันคือสองลบห้าตัวก็คือสิบลบถูกไหมครับสิบลบสิบลบกับสองลบกลายเป็นสิบสองลบสิบสองลบกับสิบหกบวกกลายไปเป็นสิบสองลบกับสิบหกบวกกลายไปเป็นสี่บวกครับ ดังนั้นฝั่งซ้ายมือมีประจุรวมเท่ากับสี่บวก ฝั่งขวามือมีประจุรวมเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่บวกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าแมงกานีสไอออนหนึ่งไอออนเท่ากับสองบวกสองไอออนก็เท่ากับสี่บวก ฉะนั้นเมื่อเราเช็คสุดท้ายแล้วอะตอมเท่าแล้วประจุทั้งสองข้างเท่าแล้ว มั่นใจได้เลยครับว่าข้อนี้ถูกต้องแน่นอน และอีกอย่างข้อนี้ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ เพราะฉะนั้น จบแล้วสำหรับการดุลสมการรีดอกซ์ด้วยวิธีเลขออกซิเดชันนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับการดุลสมการรีดอกซ์ด้วยวิธีการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยานะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ